ก็กลับโอ้โอ้ยแป๊บนึง ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BA หนึ่งสองสาม ที่หายไปนานก็ เราได้สั่งเป็นคีย์บอร์ดมา ซึ่งวันนี้ แล้วเผลอลบเกมทิ้งไปแล้ว แล้วทีนี้มันก็ต้องเล่นใหม่หมดเลย ก็งั้นแหละ มันก็เลยทำให้คลิปที่เราถ่ายไปเมื่อ สักพักที่แล้ว ได้หายไปด้วย เดี๋ยว ใส่มอดเข้าไปด้วย เป็นมอดที่เสกเงา เดี๋ยว ไปไหนเนี่ย มอดใส่เงาของข้าไปไหนเนี่ย นี่ไง แล้วจากนั้นเราก็ไปดูกันเลย ซึ่ง มันเป็นความท้าทายที่คือคีย์บอร์ดอันนี้ กระโดดไม่ได้ เราเคยเล่นมันแบบ เราเอามาผิดตัว มันก็เลยทำให้ ทำให้เราไม่สามารถกระโดดได้ มันก็ไม่สามารถกระโดดได้ เราก็กระโดดด้วยมือตัวเองด้วยด้วยกัน ก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ แล้วความท้าทายคือเล่นยากมาก ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เปิดไมค์ปะเนี่ย เปิดไมค์อยู่ อู้อู้อู้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวรอมันก่อน โอ้และตอนนี้เกมก็ได้มาแล้ว เออ กดผิด มันลวนด้วย จะบอกไว้ให้ มันเอาไว้สำหรับเล่นเกมแบบ พับ จี Mobile ซึ่งเราไม่เล่นแบบนั้น เราแบบเกมแบบนั้นเราไม่เล่นหรอก พับ จี โมบง Mobile เราจะเล่นเกมไหมครับ แล้วก็มีแค่ Free Fire เท่านั้น เราไม่เคยนอกใจแกเลย โอ้ย อันน่ะอันน่ะ skin Herobrine ยังตัดไม้ไม่เสร็จเลย โอ้ย ตัดยากจริงๆ ใช้มือแม่งเลย เออ ไม่ตรงไม่ตัดเลยไหม โอ้โห เล่นยากจริงๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไร กดผิด เดี๋ยว เริ่มละ อ่าฮะ ลากเข้าไป แล้วก็
อืม ไปอ่ะ
โอเค แล้วก็ได้คราฟกล่องเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ไปปรับผิดปุ่มแล้วเราไม่รู้เลยว่ามันต้องปรับกลับยังไง โอ้ย เล่นมึนๆ ฝาน จอบ แล้วต้องเริ่มเล่นจาก อี พี หนึ่งเลย อันนี้คือ อี พี หนึ่งของเรา เออ การต่อสู้นี่เราจะไม่ต่อสู้เลย เลียกเลี่ยง หลีกเลี่ยง โอเค พูดไม่เป็น ไปดีกว่า ตกอีกแล้ว ดีนะ ดีนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ลงมอดแสงเงาเข้าไป ไหนอะ แสงงงแสงเงาไม่เห็นมีเลย อยู่ใสแสงเงาของข้า อันนี้ขอใช้มือตัดไม้เลยนะกัน มันเล่นยากเสียจริง ตัดไม้ทุกชนิดเพื่อไปทำบ้าน มาใช้ โอ้ย ว้าว นี่ไง เจอละ อ่า ได้ละ ใช้วิธีเล็ง เล็งข้างสู่ เนี่ย เห็นไหมมันลวน มันลวน เออ อุ้ยลืมเลย โอ๊ย บังคับยาก จริงๆก็เคยเล่นในคอมแล้ว แต่ว่าอันนี้มันคนละอัน มันไม่สามารถกระโดดได้เลย เนี่ย กดแล้วมันแบบกระโดดไม่ได้ ก็เลยไม่กระโดด เพราะมันกระโดดไม่ได้ อ๋อนี่นี่นี่โอ้ โอ้โห อะไรวะ อันนี้เราเพิ่งไป เล่น ฝึกเล่นมาก่อนแล้ว ยังงงเลย เนี่ยกระโดดไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นเวลาการสร้างบ้านนี่จะใช้มือตัวเอง เฮ้อ หลีกเลี่ยงการสู้ด้วย เพราะสู้ไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆนี่ใช้มือหยิบโทรศัพท์แล้วก็จุบเลย ใช้วิชาที่เรียนมา จริงๆไม่ใช่ ไปกันดีกว่า อุ้ย ต้นไม้ทุกชนิดที่มันดีจริงๆเลย ตกใจหมดเลย เรียกว่าซอมบี้ เห็นไหมมือมันลั่น มือมันลั่น จริงๆมันก็ตัดได้ปกติ นี่ อันนี้ อันนี้ จะอยู่ไบโอมนี้ดีไหมนะ นึกอีกทีแล้วกัน โอ้ย นี่ตีหญ้าเองด้วย เป็นไง เป็นไง โอ้ นี่ใช้มือเลยแล้วกัน มันทำยาก โอ้ ใกล้มืดแล้ว นี่ยกโทรศัพท์เลย แสงงงแสงเงาเห็นไหม ไม่เห็นมีเลย อืม ข้ามช่องนี้ไปก่อนแล้วกัน ดูแล้ว เอ่อ ตอนนี้มืดแล้ว มืดแล้ว ทำไงดี ใช้มือเลยนะกัน แป๊บหนึ่งขอสร้างบ้านก่อน จะจบแล้วเนี่ย คลิปจะจบแล้ว เอ้ย ทำไงดีเนี่ย ฉันจะตายไม่ได้ นี่แน่ อันนี้ใช้มือ
มาอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อนดีบายค่ะหัวด้วยไม่เจ๊ค่ะ
โอ้ย ตอนนี้ต้องสร้างบ้าน โอ้ย creeper อะไรเต็มไปหมดเลย หลีกเลี่ยงการสู้ เดี๋ยวนะ มีทัดอยู่ มีทัดอยู่ นี่แน่ นี่แน่ จึ๊บ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อี พี หนึ่ง เริ่มต้นครับ